สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Kanjana Chimma หรือเรียกว่าครูแต้ว เป็นครูผู้สอนระดับปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลชนแดน ตำบลชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต1คลิปนี้จะมานำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือเรียกว่า Best Practice ในระดับปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลชนแดน ชื่อผลงานว่า ปูพื้นฐานอ่านออกเขียนได้ตามสไตล์ BBL หรือเรียกว่า Brain Based Learning ค่ะ ความสำคัญของแนวปฏิบัติที่นำเสนอ เมื่อพูดถึงการอ่านออกเขียนได้ ก็จะหมายถึงการรู้หนังสือ ซึ่งเป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่จำเป็นต่อการเรียนรู้และการสื่อสารในสังคมปัจจุบัน เป็นสิ่งสำคัญที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของชีวิต และเป็นบันไดขั้นแรกของการแสวงหาความรู้ เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นต่อไป จุดประสงค์ของการดำเนินงาน 1. เพื่อให้เด็กมีพื้นฐานการเรียนรู้ ด้านการอ่านออกเขียนได้ ก่อนขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 2. เพื่อให้สมองของเด็กเกิดการเรียนรู้ได้ดีที่สุด โดยผ่านกระบวนการการจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน หรือเรียกว่า Brain Based Learning ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ศึกษาการทำงานของสมองในเด็กช่วงอายุ 3-6 ปี 2. ศึกษากระบวนการจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐานด้วยกระบวนการ 5 ขั้น แบบ Brain Based Learning 3. วิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 4. เตรียมแผนการจัดกิจกรรม 5. ดำเนินการตามแผนการจัดกิจกรรม โดยลำดับขั้นตามหลักการ Brain Based Learning 5 ขั้น มีดังนี้ 1. ขั้นอุ่นเครื่อง หรือเรียกว่า Warm Up เป็นกิจกรรมที่ทำให้สมองตื่นตัว เตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้ หรือระหว่างเรียนรู้ กิจกรรมที่สามารถทำได้ในขั้นนี้มีอยู่ 3 วิธีได้แก่ 1. Brain Exercise หรือ Brain Gym 2. การเคลื่อนไหวเป็นจังหวะ อาจมีเสียงเพลง หรือบทกลอนประกอบ 3. การยืดเส้นยืดสาย ขั้นที่ 2 ขั้นนำเสนอความรู้ หรือเรียกว่า Present เป็นการนำเสนอความรู้ใหม่ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่น่าสนใจ เช่น สื่อของจริง บัตรภาพ บัตรคำ บัตรตัวเลข ชาร์ต บทกลอน บทเพลง กระดานเคลื่อนที่ เป็นต้น 3. ขั้นลงมือเรียนรู้ฝึกทำ ฝึกฝน หรือ Learn Practice เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกทำ โดยลงมือทดลองใช้ความรู้ด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่น ฝึกทำโดยใช้สื่อจากมุมสื่อ BBL การพานักเรียนออกไปดูสื่อของจริง สำรวจและบันทึกสิ่งที่พบเห็น การทำกิจกรรมจากใบงาน เช่น กิจกรรมตัดปะ เล่นเกมบิงโก ใช้กิจกรรม ที่มีอุปกรณ์ โดยการเคาะลงบนข้อความหรือคำศัพท์ ให้เด็กได้เคลื่อนไหว เช่น ลุกขึ้นจากโต๊ะเพื่อไปทำกิจกรรม และควรมีใบงานที่ให้นักเรียนได้ประยุกต์ใช้ความรู้และคิดสร้างสรรค์ด้วยตนเอง 4. เป็นขั้นสรุปความรู้หรือเรียกว่า summary เป็นการนำประสบการณ์ทั้งหมดมาสรุปรวบยอด เป็นความรู้ที่ชัดเจน โดยการให้ฝึกทำซ้ำในส่วนที่ผิด และทำการสรุปความรู้ร่วมกันระหว่างเพื่อนกับครู ขั้นที่ 5 เป็นขั้นประยุกต์ใช้ความรู้หรือเรียกว่า apply เป็นการประยุกต์ใช้ความรู้ในสถานการณ์ใหม่ๆ โดยการนำความรู้ไปสร้างหรือผลิต เป็นชิ้นงานใหม่ๆ เช่น การทำหนังสือเล่มเล็ก การแต่งนิทาน ในขั้นนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของเด็กในแต่ละวัย ขั้นตอนดำเนินงานในข้อที่ 6 เป็นการประเมินผลการจัดกิจกรรมในแต่ละครั้ง เพื่อนำปัญหาที่เกิดขึ้นไปพัฒนาปรับปรุงจัดกิจกรรมในครั้งต่อไป ขั้นที่ 7 วัดและประเมินผลผู้เรียน ขั้นที่ 8 เผยแพร่การจัดกิจกรรม ผลการดำเนินงานผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ เป็นไปตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ โดยเด็กมีผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านในภาคเรียนที่ 2 สูงกว่าภาคเรียนที่ 1 ในปีการศึกษา 2563 ประโยชน์ที่ได้รับสำหรับเด็ก นอกจากเด็กได้พัฒนาศักยภาพที่บรรลุตามจุดประสงค์แล้ว ยังทำให้เด็กได้มีพัฒนาการตามวัยครบทั้ง 4 ด้านได้แก่ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา สำหรับผู้ปกครอง ผู้ปกครองเห็นความสามารถและพัฒนาการที่ดีขึ้นของเด็ก ทำให้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาเด็กในกระบวนการที่โรงเรียนได้จัดขึ้น และทำให้ผู้ปกครองอยากมีส่วนร่วม และได้สนับสนุนส่งเสริมในการเรียนรู้ของเด็กมากขึ้น สำหรับครู ครูในระดับประถมวัย ได้สร้างความเชื่อมโยงให้กับครูในระดับชั้นประถมศึกษา เพื่อการพัฒนาเด็กได้ตรงตามจุดประสงค์และมีเป้าหมายตรงกัน ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลชนแดน ให้การสนับสนุนและส่งเสริมในการจัดกิจกรรมผ่านกระบวนการเรียนรู้ โดยใช้สมองเป็นฐานหรือเรียกว่า Brain Based Learning พร้อมทางนิเทศติดตามให้คำแนะนำในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ครูในระดับชั้นประถมวัยร่วมกันพัฒนาปรับปรุงวิธีการจัดกิจกรรมในส่วนที่ยังบกพร่อง พร้อมทั้งให้คำปรึกษาร่วมแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นระยะ ครูดูแลใกล้ชิดให้คำแนะนำและร่วมกิจกรรมกับเด็กตลอดระยะเวลาทำกิจกรรม พร้อมประเมินพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ผู้ปกครองร่วมสนับสนุนและส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็ก โดยต่อยอดความรู้จากโรงเรียนสู่บ้าน บทเรียนที่ได้รับ เด็กได้เกิดประสบการณ์เรียนรู้โดยตรง เด็กมีความสุขในการเรียนรู้ และกล้าที่จะเรียนรู้มากขึ้น ข้อเสนอแนะในการจัดกิจกรรม การจัดกิจกรรมที่เป็นการเล่นเกม การเล่นกลางแจ้ง หรือกิจกรรมเคลื่อนไหวต่างๆ ควรระวัง ไม่ควรปล่อยให้เด็กเล่นแบบไม่มีจุดหมายหรือไม่มีข้อตกลง ครูควรกำหนดกฎระเบียบหรือกำหนดข้อตกลงร่วมกัน เพื่อที่จะให้เด็กได้เรียนรู้ในการควบคุมตนเอง และเด็กจะได้มีวินัยในตนเองมากขึ้น การเสริมแรงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่เด็กทำกิจกรรมได้สำเร็จหรือสร้างผลงานได้สำเร็จ ครูควรเสริมแรงให้เด็ก เพื่อที่จะเป็นแนวทางทำให้การจัดกิจกรรมนี้ได้มีความหมายมากขึ้น การเผยแพร่นะคะ จะเป็นการเผยแพร่การจัดกิจกรรมนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดีย ผ่านช่องทาง YouTube เดี๋ยวตอนท้ายจะมีคลิปวิดีโอในการจัดกิจกรรมนี้ให้ชมค่ะ
ปาปาป้าสระอาปาป้า มีกบตัวใหญ่ในกระเป๋าคุณ ทอ ใครมีทาคะ ไปค่ะโชว์ไปเลย มา 1 2 3 ต่อไปค่ะ อ่านพร้อมกัน รูปขาค่ะ อ่า คำต่อไปค่ะ คำต่อไปค่ะ อ่านพร้อมกัน มออามาไม่โทรมา นั่งรอ อันนี้ลุงอะไร
ลุงมี
ไหน บัตรคำลุงมีอยู่ไหน แปะไปเลย ทับได้เลยค่ะ ทับได้เลย
ควาย
ขยับไปอีก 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 ขยับเข้าไป อย่าทับหัวมา เลื่อนลงมา โชคเลื่อนลงมาอีก ลงมา โอเค ทับได้ ทับได้
สามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้โดยการสแกน QR Code ตามนี้เลยค่ะ